สวัสดีครับคุณผู้ชมทุกท่าน วันนี้ทางช่อง THTTV Today จะพาคุณผู้ชมมาพบกับ 10 อันดับประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลกในปี 2021 แต่ก่อนรับชมคลิปวิดีโออย่าลืมกดไลค์กด Subscribe และอย่าลืมกดกระดิ่งแจ้งเตือนให้ทางช่องของเราด้วยนะครับ เผยทำเนียบมหาเศรษฐีพันล้าน จากการรวบรวมสถิติใน 70 ประเทศทั่วโลก โดยในปี 2021 นี้ มีมหาเศรษฐีเพิ่มขึ้นสูงถึง 2,755 คนนะครับ หรือคิดเป็น 1 ใน 3 ของปี 2020 ซึ่งมีจำนวนทั้งหมดอยู่ที่ 2,095 รายชื่อ เช่นเดิมกับในปีที่ผ่านมานะครับ กว่าครึ่งหนึ่งของมหาเศรษฐีพันล้าน เป็นพลเมืองอเมริกันและจีน โดยมีเพียง1คนเท่านั้นที่มาจากประเทศเซนต์คิตส์แอนด์เนวิสในหมู่เกาะแคริบเบียน ขณะที่คูเวตและแองโกลาไม่ปรากฏรายชื่อมหาเศรษฐีแม้แต่คนเดียว สำหรับในปี 2021 นี้ สหรัฐอเมริกายังคงครองตำแหน่งประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลก ด้วยจำนวนทั้งสิ้น 724 คน เพิ่มสูงขึ้นมากที่สุดเป็นประวัติการณ์จากเดิมที่มีอยู่ที่ 615 คนในปีที่ผ่านมานะครับ ขณะที่ตั้งแต่เดือนมีนาคม 2020 เป็นต้นมา ประเทศจีนมีมหาเศรษฐีเพิ่มมากขึ้นถึง 239 รายชื่อ รวมเป็นทั้งหมด 626 คน ส่งผลให้ส่วนต่างของจำนวนเศรษฐีในสหรัฐและจีน ลดลงเหลือเพียงแค่ 98 คนเท่านั้น จากเดิมที่แตกต่างกันมากถึง 283 และ 227 คนในปี 2018 และ 2019 ที่ผ่านมานะครับ โดยในปีนี้มหาเศรษฐีชาวอเมริกันทั้ง 724 คน มีมูลค่าทรัพย์สินสุทธิรวมกันทั้งสิ้น 4.4 ล้านล้านเหรียญ เพิ่มขึ้นจาก 1.5 ล้านล้านเหรียญในปีที่ผ่านมา ซึ่งได้รับอานิสงส์จากเจฟ เบโซส มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดในโลก ด้วยมูลค่าทรัพย์สินสุทธิอยู่ที่ 1.77 แสนล้านเหรียญ ด้านมูลค่าทรัพย์สินสุทธิรวมกันของมหาเศรษฐีชาวจีนก็ปรับขึ้นมากถึง 1.3 ล้านล้านเหรียญ มาอยู่ที่ 2.5 ล้านล้านเหรียญ ซึ่งหากนับรวมมหาเศรษฐีทั้ง 71 คนจากฮ่องกง และอีก1คนจากหมาเก๊าด้วย จะส่งผลให้มีจำนวนมหาเศรษฐีผู้ถือสัญชาติจีนทั้งสิ้น 698 คน จากเดิมที่มี 456 คนในปีก่อนนะครับ นอกจากสหรัฐและจีนแล้ว อินเดียก็ได้สร้างสถิติใหม่ขึ้นครองอันดับที่ 3 ประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลก โดยมีมหาเศรษฐีหน้าใหม่เพิ่มขึ้นมาถึง 19 คน รวมเป็น 140 คน แซงหน้าเยอรมนีซึ่งมีอยู่ที่ 136 คน ขณะที่อิตาลีก้าวขึ้นสู่ทำเนียบ 10 ประเทศแรก ด้วยจำนวนมหาเศรษฐี 51 คน นำหน้าฝรั่งเศสซึ่งตกลงไปอยู่ที่อันดับ 15 ทั้งนี้หากพิจารณาในภาพรวม จะสะท้อนให้เห็นว่าภูมิภาคเอเชียแปซิฟิกยังคงครองอันดับที่ 1 ภูมิภาคที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุด ด้วยจำนวนทั้งสิ้น 1,149 คน เพิ่มขึ้นจากปีก่อน 370 คน โดยส่วนใหญ่เป็นมหาเศรษฐีหน้าใหม่จากจีนและอินเดีย ขณะที่ภูมิภาคอื่นๆ อย่างยุโรป ตะวันออกกลาง แอฟริกา และอเมริกา ต่างก็มีมหาเศรษฐีเพิ่มมากขึ้น ต่างจากในปี 2019 ที่มีเศรษฐีหลุดจากทำเนียบจำนวนมากจากการแพร่ระบาดของโรคไวรัสโควิด 2019 นะครับ โดย 10 อันดับประเทศและเขตปกครองที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดประจำปี 2021 จากการประเมินมูลค่าทรัพย์สินสุทธิ โดยอ้างอิงมูลค่าหุ้นและอัตราการแลกเปลี่ยนณวันที่ 5 มีนาคม 2021 ได้แก่ อันดับที่ 1 สหรัฐอเมริกา มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวน 724 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 4.4 ล้านล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ เจฟ เบซอส 1.77 แสนล้านเหรียญ อันดับที่ 2 จีน มีมหาเศรษฐีพันล้านอยู่ที่ 626 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 2.5 ล้านล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ จงชานชาน 6.89 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 3 อินเดีย มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวน 140 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 5.96 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ มูเกส อัมบานี 8.45 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 4 เยอรมนี มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวน 136 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 6.26 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ เบเทอร์ ไฮเตอร์ และคลาว อัลเบช จูเนียร์ 3.92 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 5 รัสเซีย มีมหาเศรษฐีพันล้าน 117 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 5.84 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ อเล็กซี่ มอร์ดาซอฟ 2.91 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 6 ฮ่องกง มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวน 71 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 4.48 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ ลีกาชิง 3.37 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 7 บราซิล มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวน 65 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 2.12 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ จอเก้ เปาโล เลเมน และครอบครัว 3.37 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 8 แคนาดา มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวน 64 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 2.31 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ เดวิด ทอมสัน และครอบครัว 4.18 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 9 สหราชอาณาจักร มีมหาเศรษฐีพันล้านจำนวน 56 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 2.14 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ เจมส์ แรดคลิฟ 1.7 หมื่นล้านเหรียญ อันดับที่ 10 อิตาลี มีมหาเศรษฐีพันล้าน 51 คน มีทรัพย์สินรวมสุทธิ 2.05 แสนล้านเหรียญ มหาเศรษฐีผู้มั่งคั่งที่สุดได้แก่ จิโอวานนี่ เฟเรโร 3.51 หมื่นล้านเหรียญ ทั้งหมดนี้ก็คือเรื่องราวของ 10 อันดับประเทศที่มีมหาเศรษฐีมากที่สุดในโลกในปี 2021 ที่นำมาฝากคุณผู้ชมในวันนี้นะครับ ฝากติดตามคลิปแนวนี้ของทางช่องในคลิปต่อๆไปด้วยนะครับ ถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ทางช่องของเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ